เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาเป็นข้อคู่กันอีกแล้วนะคะทุกคนข้อ สิบสี่ กับข้อ สิบห้า เนาะสองข้อนี้มันทำไมคะทุกคนเห็นไหมเอ่ย สิบสี่ กับ สิบห้า มันคู่กันเนาะเพราะฉะนั้นจัดไปเลยค่ะ central idea ของ fourth paragraph นะคะ lines thirty-five to fifty-seven is that เขาถามถึงไอเดียหลักถูกต้องไหมเอ่ยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ่าน paragraph ที่ สี่ แล้วเราได้อะไรมานี่ก็คือเป็น choice นั้นเลยถูกต้องไหมคะ แล้วเขาก็ให้ choice ที่เป็น best evidence มาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่ายเลยนะคะทุกคน เขาอุตส่าห์มีพวกนี้มาให้นะทุกคนเห็นไหมเอ่ย ซึ่งทั้งสี่ choice เนี่ยก็อยู่ใน paragraph ที่ สี่ ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าเราต้องรู้เท่านั้นเองว่าว่า บรรทัดไหนนะคะที่เป็น central idea นะ เราไปดูกัน สามสิบห้า สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด นะคะ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด เนาะ paragraph ที่ สี่ นะคะ สามสิบห้า เป็นสีเหลืองนะคะทุกคน สามสิบห้า นะคะ เท่านี้เลยนะคะ choice A นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลบของเก่าให้นิดนึงนะคะ อ่า สามสิบห้า choice A นะคะ แล้วก็ สามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด นะคะ เสร็จปุ๊บก็เป็น choice ไหนต่อนะ <laughs> ความจำสั้นตลอดเลย สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ นะคะ แล้วก็ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด เนาะ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ตรงนี้ อันนี้เป็น choice C นะ แล้วก็ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด นะคะ ก็เป็นตั้งแต่ ตรงนี้เนาะทุกคน ยาวไปนะคะ จนถึงฝั่งนี้เลยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอันนี้เป็น D dog ถูกต้องไหมเอ่ย เรามาดู paragraph นี้กันนะคะทุกคน A B C D ตรง choice ไหนเอ่ยที่เป็น ที่เป็น central idea คะ choice ไหนเอ่ย Choice ไหนคะ Choice A พูดถึงอะไรคะ Choice A บอกว่า it doesn't have to be like this แค่นี้เลยนะคะ it doesn't have to be like this เพราะฉะนั้นเนี่ย choice A มีโอกาสที่จะตัดค่อนข้างเยอะถูกต้องไหมเอ่ย Choice B บอกว่า done right public transport can be faster but อ่าไม่ใช่ค่ะ more comfortable and cheaper than the private automobile ถ้าทำให้ถูกต้องเนี่ยรถขนส่งสาธารณะเนี่ย มันทำไมคะ มันสามารถทำให้ไวขึ้นถูกต้องไหมเอ่ย สะดวกขึ้น สบายขึ้น แล้วก็ถูกลงถูกต้องไหมคะ cheaper นะ อ่ะ อันนี้คือ choice B นะคะ choice C บอกว่า in Shanghai cheaper than the private เอ้ยไม่ใช่ in Shanghai German made magnetic levitation blah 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 อันนี้เป็น example ถูกต้องไหมคะ choice C เนี่ยเป็น example เนาะ แล้วก็ choice D นะคะ from Spain to Sweden blah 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 ก็เป็นอีกหนึ่ง example ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ง่ายมากทุกคน ข้อนี้ง่ายมาก choice ไหนเอ่ย Choice A เนี่ยตัดก่อนเลยใช่ไหมคะ It doesn't have to be like this เนี่ยไม่มีเนื้ออะไรเลยถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผิดแน่นอนนะคะ ส่วน choice C กับ choice D ทุกคนมันก็เป็น example ทั้งคู่ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เอาอยู่แล้วเนาะ เพราะเราต้องการ central idea นะคะ เราต้องการไอเดียหลักเลยนะคะ อันนี้มันเป็นแค่ example เนาะ เพราะฉะนั้นก็บ๊ายบายเลยนะคะ แน่นอนว่าต้องเป็น choice B ถูกต้องไหมเอ่ย ชัดเจนที่สุดเลย เขาบอกว่าถ้าทำให้ดีเนี่ย ขนส่งสาธารณะเนี่ยก็สามารถทำให้ไวทำให้สบายทำให้ถูกได้ถูกต้องไหมคะ ซึ่งมันก็ถูกเลยถูกไหม เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยที่เขาให้ให้ตัวอย่างมาก็คือตัวอย่างของการการที่แบบมันสำเร็จใช่ไหมคะ การที่ทำ public transportation ให้ดีเนี่ยเขาก็มีตัวอย่างนะว่ามันทำได้จริง อ่ะ แค่นี้เลยนะคะทุกคน ได้คำตอบเลยนะ สิบห้า เนี่ยแน่นอนนะคะคำตอบคือ B boy เนาะ choice อื่นนี่ก็คือแบบลาก่อน bye bye นะคะ แต่ประเด็นคือมันมาตรงกับ choice ไหนของ สิบสี่อะคะ Choice A บอกว่า European countries excel at public transportation ประเทศในยุโรป excel นะคะ ก็คือเก่งนะทุกคน คิดถึงคำว่า excellent excellent นะคะ อันนี้ก็เป็น verb เนาะ excel เนี่ยก็คือแบบเก่งอะทุกคนทำได้ดีอะ ประเทศในยุโรปเนี่ยเก่งเรื่องด้านการทำ public transportation ขนส่งสาธารณะ หรือว่าเป็น B boy คะ Some public transportation system are superior to travel by private automobile choice นี้บอกว่า บางขนส่งสาธารณะ ระบบขนส่งสาธารณะ บางอันบางระบบเนี่ยมันก็ superior super กว่านะคะ มันก็ดีกว่า ดีกว่าอะไรคะ รถยนต์ส่วนตัว หรือว่าเป็น C cat คะ American should mimic foreign public transportation system when possible อเมริกันเนี่ยควรที่จะ mimic เนี่ยก็คือการแบบ คัดลอกเนาะ ควรที่จะ เนี่ยคัดลอก ระบบขนส่งสาธารณะของประเทศอื่นนะ เมื่อทำได้อะหรือว่าเป็น D dog ค่ะ more international public transportation is engineered เอ้ยไม่ใช่ more much much international public transportation is engineered for passengers to work while on board เขาบอกว่า อะไรคะ ขนส่งสาธารณะเนี่ยของ แบบ international เลยนะ แบบ แบบ อ่า ยังไงนะ แบบสำหรับต่างชาติอะไรเงี้ยมันทำไมคะ มันสามารถให้ passenger เนี่ยทำงานระหว่างที่เดินทางได้อะประเด็นอยู่ตรงเนี้ยทำงานระหว่างเดินทางได้ ตัด choice ไหนออกก่อนคะ ทำงานระหว่างเดินทางนี่เขาไม่ได้พูดถึงถูกต้องไหมคะ เขาพูดว่าอะไรทุกคน เขาพูดว่าขนส่งสาธารณะมันควรจะ จะสบายจะดีจะสะดวกรวดเร็วจะถูกกว่า แบบ private ถูกต้องไหมกว่าแบบส่วนตัว เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่นะคะ choice C cat เนี่ยก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะทุกคน มันจริงนะ เขาคิดว่าอเมริกันควรทำใช่ไหมคะ แต่ว่าใน paragraph เนี้ยเขาไม่ได้เขาแบบไม่ได้เน้นเนาะว่าว่ามันแบบว่าอเมริกันควรทำเขาพูดถึงรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ตัดได้เลยนะ choice A กับ choice B ประเทศในยุโรปเก่งด้าน public transportation หรือว่า public transportation อ่าระบบ ขนส่งบางที่เนี่ยดีกว่า ในบางที่เนี่ยมันดีกว่า แบบ private choice ไหนดีคะ choice B boy เนาะถึงแม้ว่ามันจะมีในยุโรปก็จริงแต่ว่าอย่าง example แรกก็ที่ไหนคะทุกคนช่างไห่เนาะก็คือเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัด A ไปเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า ระบบขนส่งสาธารณะบางที่เนี่ยมันก็ดีกว่าจริงๆ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าในที่นี้ อ่า passage เนี่ยเขาพยายามจะพูดว่าเออเนี่ยอยากให้มันดีถูกต้องไหมเอ่ย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะที่ที่มันดีอ่ะที่เขาทำได้อ่ะมันก็มีถูกต้องไหมคะ แล้วเขาก็ให้ตัวอย่างมาหลายๆที่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น choice นี้นะคะว่าเออเนี่ยมันทำได้จริงอี public transportation ทำให้มันดีอ่ะมันทำได้ถูกต้องไหมคะทุกคน ก็เลยเป็น central idea นะคะ ก็เลยเป็น some public transportation systems are superior to travel by private automobile นะคะ เป็น choice B boy ของข้อ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ไปตรงกับ B boy ของข้อ สิบห้า เหมือนกันนะคะ เพราะว่า choice อื่นเนี่ยก็ลาก่อนเลยนะคะ choice แรกเนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ choice ที่ choice C กับ D ก็เป็น example ทั้งคู่นะคะ example ไม่มีทางจะเป็น central idea นะทุกคน แบบ แบบอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยแบบไม่มีทางแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ทันเนาะอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น B boy นะคะ B boy ทั้งคู่เลยค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ